มันยังไม่ค่อยจะเปรี้ยวเท่าไหร่หรอก แต่ว่าก็จะเอามาชิม ผักเสี้ยนดองทุกคน โอ้ยท้องก็ร้องหิวข้าว เอาด้านล่าง ตัวที่มันเปลี่ยนสีแล้วเนี่ย มันต้อง หืม หอมมาก ได้อารมณ์แบบคล้ายผักเสี้ยนบ้านเราเลย <laughs> ทุกคนจ๋ามาทานข้าวจ้ะ ตัวนี้เป็นผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ ดองนะคะ ผักดอง ตัวนี้เป็นยอดรับผัดน้ำมันหอยนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นน้ำพริกปลาป่นค่ะ เป็นปลาตากแห้งนะคะ ที่ได้มาจากพี่ฝนไล่ก็เอามาป่นนะคะ ตัวนี้เป็นผัดกะเพราเป็ดนะคะ ที่เราซื้อมาแล้วมันเหลือไอ้ก็เลยเอามาผัดใส่กระเทียมป่าด้วยนะคะ ทุกคน ตัวนี้เป็นไข่เจียวกระเทียมป่าจ้ะ โอเค ส่วนตัวนี้เป็นตับไก่อบนะคะ หาที่ตั้งทุกคน เพราะว่าตอนนี้ที่ตั้งกล้องมัน มันหัก ไอ้ทำหัก สวัสดีจ้ะทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทานข้าวกันค่ะ วันนี้ก็มานำเสนอเมนูอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ทุกให้ทุกคนดูไปแล้ว อันนี้คือเป็นเมนูที่เป้เขาแบบแนะนำมากว่าไอ้ต้องทำกินนะคะ ยอดรับผัดน้ำมันหอย แต่ไอ้วันนี้ใส่พริกเยอะเลยนะคะ ใส่พริกเยอะ โอ้ยน้ำลายไหล โอ้โห ท้องร้อง ท้องร้อง ขอใช้ส้อมตัวนี้ได้ไหมอือหือ
อร่อย
พี่ผลกินไข่เจียว Du ska ta den också.
Mm. Jag tar omeletten först. Vill du ha omelett? Den var jättegod.
ไข่เจียวใส่กระเทียมป่าสุดยอดอะอร่อย แต่ทำแบบไม่ใส่น้ำมันเยอะไง มันก็จะแบนๆด้านๆหน่อย
Jag kan skära en bit.
อืม
Varsågod.
แวบไข่เจียวด้านๆ ถ้าเราเจียวไข่ให้มันฟูมันต้องใส่น้ำมันเยอะ แล้วก็น้ำมันร้อนๆ อืม ตัวเนี้ย น้ำพริกปลาป่นก็มีปลาป่นนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็ เอ่อใส่มะเขือเทศลงไปด้วยค่ะ มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศบุบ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 ลงไป แล้วเราก็จะกินกับ ผักดองค่ะ มันก็คือผักเสี้ยนนั่นเอง เมื่อวานตอนค่ำๆชิมดูเปรี้ยวนิดนึง นะคะ ยังไม่เปรี้ยวที่สุด คือเปรี้ยว เปรี้ยวแบบพอกินได้เฉยๆ ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ประมาณนี้อร่อยดี สามวันนะคะ Vill du smaka på
Är det kimchi? Liknande? Är det liknande kimchi?
Löktrav?
Mm.
Vill du? นิดนิดหน่อยเนาะ
Mm. Lite. Tack.
เอากินเข้าไป
Mm.
เป็นยังไง Den var inte riktigt uh, sur. Men det går bra att äta.
Ja, det var inte dumt.
<laughs> Det var inte dumt. Det, det แปลว่า มันก็ไม่เลวนะอะไรประมาณเนี้ย
Det var inte dumt betyder att det var riktigt gott.
ไหน อืมอืม
Är det anka?
อ่ะจ๊ะ Och det finns även lax.
Mm.
ตับก็มี อ้าวจะกินอะไร กินข้าวมื้อนี้แบบ รู้สึกว่าเหมือนแบบเหมือนอยู่บ้านเฮาเลย อืมทุกคน แซ่บเด้บัดเนี่ย ส้มผักเสี้ยนมาด้วยจ้ะ ใครอยู่โคราชนี่ต้อง ต้องชอบเมนูนี้จ้ะ ผักดองกับน้ำพริกปลาป่น ทุกคน ไอไม่ใช้ช้อนกลางแล้วนะ พี่ขุนบอกว่าผัดกะเพราเป็ดอะเผ็ด
Du får ta det med.
ในยกโซทอเดน
Okej.
Vänta lite. Du måste smaka allting
Mm.
som jag plockar.
Ja.
กินผัดผักด้วย
Är det raps?
มันคือยอดรับแล้วไอ้ก็ใส่ก้านกระเทียมป่าลงไปหน่อยหนึ่ง
Mm. Det var inte dumt.
เอาอีกไหม
Ja, det var starkt. <clears throat> Det var riktigt starkt.
หลอกคนกินผัดผัก จะไม่เผ็ดได้ไงไอ้สับพริกลงไป พริกแดงจินดาสองเม็ดใหญ่ๆเลยทุกคน ชิมลงเดียวไหม
Okej, ja det var jättegott det jag åt häromdagen. Jag tror det räcker för mig det här med detta ändå.
อืมไอ้มักอันนี้ อันนี้เลิศที่สุดทุกคน ไอ้ก็เผ็ดอยู่ น้ำมูกไอ้ก็ไหล มื้อนี้กินข้าวแซ่บขนาดทุกคนจ้ะฮือผู้ใดยังบ่เคยเก็บเอ่อผักเสี้ยนฝรั่งมาดองจ้ะ ต้องลองเบิ่งเด้อจ้ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ต่างประเทศคือกัน แต่ว่าไอ้คิดว่าคนที่อยู่ต่างประเทศก็น่าจะเคยได้ชิมแล้วล่ะจ้ะ หรือบางคนที่เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ๆแล้วยังบ่แน่ใจเด้อจ้ะเด้อ จะลองเบิ่งในคลิปของเมียฝรั่งหลายๆคนที่เฮ็ด YouTube นะจ๊ะ มีหลายคนที่เฮ็ดคลิปเก็บผักอันนี้นะ ไอ้กะเก็บเอ่อไอรู้สึกว่าจะมีคลิปคลิปที่ว่าอุ๊ยขออภัยทุกคนที่ที่ที่เก็บผักเอ่อผักเสี้ยนเนี่ย ปีกายแล้วก็ปีก่อน อืม
Jag tar resten här då.
แต่ปีนี้ไอยังไม่ได้เฮ็ด เพราะว่า ตอนที่ไปเก็บกระเป้นะไอเก็บเพลินไอเว้าไอคุยเพลินนะนะไอก็เก็บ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 ไอลืมถ่ายคลิป บัดนี้แถวบ้านไอนะปีนี้ไอยังบ่เห็นจ้ะทุกคน อืมคันมื้อใดได้ไปย่างเล่นเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ฝนเสาตกไอขึ้นไป ไอสิไปเดินป่าอยู่จ้ะ สิไปหาผักป่า ว่ามันไปเบิ่งว่ามันมีอีหยังเกิดมาใหม่บ่สินะ ถ้าเห็นผักเสี้ยนเดี๋ยวไอสิ เก็บสิถ่ายให้เบิ่งแซ่บหลายๆจ้ะ อยากให้ทุกคนได้กินนำเด้ว่าซั่นแล้ว
Vill du ha mer ris?
Jag vill ha lite, bara en sked. Har vi ris?
Mm.
Inte mycket.
Varsågod.
Tack. อืม ผัดผักก็อร่อยนะจ๊ะ มันจะได้อารมณ์เหมือนผัด เหมือนเหมือนเหมือนคะน้าผสมกับกวางตุ้ง อืม ประมาณนั้นเลย แต่ทุกคนเชื่อไหมว่า กระเทียมป่าน่ะ เวลาเอามาผัดน่ะ หวานจ้วยเลยทุกคน โดยเฉพาะตรงที่เป็นต้นเขาลำต้นที่เป็นสีขาวๆอ่ะ อืม ไอรู้แล้วแหละว่าทำไม ถึงขนาดว่าจะต้องไปขโมยเก็บตามไร่เขาก็ต้องยอม <laughs> Jag ville ha mer raps.
Alltså, <clears throat> då får vi åka.
Kan vi åka till Sätila idag? Det finns fält där.
Jag måste jobba.
<laughs> Okej.
Men du är inte ledig i helgen. Du jobbar torsdag.
Jag jobbar. Jag jobbar helgen. ตับอบก็อร่อย ไอหมักไว้ทั้งคืนเลย แล้วก็ไปอบตอนเช้า แก้เผ็ด Men det regnar hela dagen, som jag sa.
Ja. Ja.
Mm. Du nästan betalar för en lunch för mig.
Mm.
<laughs> Om, om du, om du tar emot det.
Ja.
แซ่บ เจริญอาหาร ไออิ่มแล้วอะ ผัดผักยังเหลือ นิดหน่อย น่าสงสารฝรั่ง เขี่ยเขี่ยพริกทิ้งขอบจาน
Mm. Nej men det får räcka.
แกล้งแกล้ง
Det får räcka.
เอาผัดผักใส่พริกไปให้กิน อืม ทุกคนจ๋าเราก็ทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไอกับพี่ขุนก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อน พี่ขุนเป็นยังไงบ้าง พี่ขุนไปสั่งน้ำมูกค่ะทุกคนบอกว่าฉันปากฉันไหม้หมดแล้ว You burn your mouth เฮ้ยฟันเหลือง <laughs> โอเคทุกคนขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็รับชมค่ะ อาหารของเราวันนี้ไออยากจะบอกว่ามันมันเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งเนาะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นผักที่เราเก็บมาเองอะแล้วเราก็ทำทำกินเองเงี้ยแล้วภูมิใจที่สุดก็คือผักดองเพราะว่าทำทีไรอร่อยทุกทีเลยทุกคนนี่ผักเสี้ยนนะนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปถ้าเกิดว่าไอเก็บมาอีกเดี๋ยวไอจะดองให้ทุกคนดูเลยตอนนี้นะคะเผื่อใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูย้อน ไม่ได้เข้าไปย้อนดูคลิปเก่าก็จะได้มาดูตัวใหม่ๆนะคะ โอเค อิ่มแล้วเนาะไปแล้วเนาะ
Im, im.
ไปแล้วเนาะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
See you tomorrow, darling.
Yes.